สวัสดีครับ จะมารีวิวนะครับผม Toyota Vios นะครับ ปี 2011 นะครับ คันนี้ หล่อๆครับ พร้อมซิ่งเลย เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายนะครับ แอร์เย็นเพลงเพราะนะครับ แอร์นี่หนาวๆเลยนะครับผม แอร์แบ็คคู่นะครับ ตัวนี้เป็นแอร์แบ็คคู่นะครับ กระจกไฟฟ้าขึ้นลงได้ปกตินะครับผมของแต่งภายในไม่มีอะไรนะครับ มีหุ้มคาร์บอนหัวเกียร์นะครับผม เบาะเดิมนะครับ สวยๆครับผมพร้อมใช้งานนะครับ เป็นอาร์คเดิมทุกจุดนะครับผม อาร์คเดิมๆนะครับ สีสันสวยนะครับ ลงเล่มเรียบร้อยนะครับ น้ำเงินดำนะครับ มาดูทรงภายนอกนะครับผม จัดทรงให้หล่อๆเลยนะครับ ล้อขอบ 15 นะครับ CE 28 นะครับ กระจกขา square นะฝาหน้าคาร์บอนนะครับ ฝาท้ายคาร์บอนค้ำเคในรถนะครับผม เครื่องยนต์นะครับ remap นะครับผมดู20 นะครับ ไอดีซิ่งนะครับผมหัวซี่ กองซิ่งนะครับผม ท่อลั่นๆนะครับ สีสันสวยนะครับริ้วรอยเล็กๆน้อยๆนะครับผมตามการใช้งานนะครับ ปี2011นะครับดิสเบรกหน้าหลังนะครับผม ราคาเบาๆนะครับคันนี้ ราคานะครับเปิดอยู่ที่ 109,000 บาทนะครับ 109,000 บาทเท่านั้นนะครับผม ฝาหน้าฝาท้ายคาร์บอนสวยๆนะครับ งานเพียวนะครับผม สีสันสวยนะครับ ราคา 109,000 บาทครับ เท่านั้นดีกว่าขี่มอเตอร์ไซค์นะครับผม การวิ่งทางไกลได้ปกตินะครับผมน้ำไม่ดันควันไม่ไหลนะครับ เอกสารครบนะครับ ภาษี 67 เลยนะครับผม ดูรถได้ที่อยุธยาเสนานะครับผม เครื่องยนต์นิ่งๆอย่างนี้เลยนะครับ นิ่งๆเลยนะครับขับมันมากนะครับผม เบอร์โทรศัพท์086นะครับ1367170นะครับผมอาร์ตรถซิ่งเสนาครับผม สนใจพูดคุยสอบถามได้นะครับ ขอบคุณครับ